านอยู่กรุงเทพก็แบบว่า ชีวิตการเป็นอยู่
ก็ดีขึ้น
ก็ดี
เออ
ทางแบบว่าเราก็เราก็บ่ถือนะ เพราะว่า
เออ
เราบ่ได้เฮ็ด
เราบ่ได้เฮ็ดในสิ่งที่เขาเว้า
คนอื่น
เราก็บ่ต้องแคร์ เราก็เฮ็ดไปงานที่เราเฮ็ดเนาะ
กับสบายดีพี่น้องเบิดซุหม้องซุบ่อนเนาะมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่ฟังพ่อแม่พี่น้องอีกมุมหนึ่งของชีวิตของคนหนึ่งเนาะคนนั้นก็คือเพื่อนสหัสนั่นเอง
เพื่อนที่เรียนมานำเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ เรียนตั้งแต่ประถมจนจบมัธยม จบมัธยมแล้วว่าสิได้ อั่น ใบประกาศ ม.สาม แล้วเพิ่นก็ประกาศออกมาว่า ม.สามบ่ได้ประกาศเด้อ ม.สี่ค่อยได้ ก็เลยตัดสินใจก็ลงมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย
ที่นี่ มันเป็นเรื่องราวที่ดีเราอยากเอามาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะเพราะว่าเลาเป็นคนคนหนึ่งที่ว่าสร้างเรือนได้หลังใหญ่มาก
สร้างเรือนให้หลังใหญ่ด้วยผู้หญิงตัวคนเดียวน่ะหลักล้านนะพี่น้อง
หลักล้านเนาะเออ ล้านบาท
ล้านบาทเด้อพี่น้องเออ
สร้างนางนางก็เอาแบบสร้างอย่างดี
หรูหราอย่างแพงน่ะสร้างนางนางอย่างดี
สร้างจบจากไทยเนาะเพิ่นเว้า
แม่น นางได้ดีได้หรูหรากว่าหมู่ในบรรดาหมู่เพื่อนแต่ละคนนางได้เรือนนี่เออก็คือเน็ตไอดอลของเออเน็ตไอดอลของนัทนัทกำลังสิเดินตามรอย
อืม เห็นว่าเราก็ เออ
แต่ก็ยังบ่รู้ว่าสิได้ครึ่งหนึ่งของนางหรือบ่
อืม
ก็ท่าเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวรูปเรือนเพิ่นขึ้นให้เบิ่งเนาะ
เรือนเพิ่นงามงามพี่น้อง
อืมนะโทรหาเพิ่นคุยกันเบิ่งว่าเพิ่นเป็นจั่งใดเพิ่นคือเฮ็ดได้ขนาดนี้หั้นนะพี่น้อง
ตอนนี้สิโทรไปหา
<coughs> อ่า โทรติดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
โทรติดแล้วพี่น้องกำลังสัญญาณเรา
เสียคือบ่เปิดบ่
เอาฉันเปิดแล้วนี่ เธออะไรยังไม่เปิด
ค้างค้างเปิดใหม่
มีการค้างอะไปละไปละไปแล้ว
ปิดเปิดใหม่ ไปแล้วบัดนี้ เป็นเพื่อนสหัสแบบว่ารู้จักกันแต่ยังน้อยน้อย
แต่น้อยๆคนไรพี่น้อง
อะ
มาแล้วก็หมุนติ้วๆนะอ่าสบายดีเพิ่นนะ
อ่ะสบายดีเพิ่น สบายดี FC อันนี้
อะสบายดีเลยอะเขาเห็นเธอ
อ่าสบาย
เจ้าชื่อหยัง
สบายดีบ่ข้อยชื่อราตรีเด้อบ้านห้วย
โดย อันนี้เราสิโทรมาถามความรู้สึกเจ้าเนาะในความสำเร็จที่เจ้าเฮ็ดได้นะคือแบบว่า เจ้าเป็นหยังเจ้าคือขึ้นมาเฮ็ดงานอยู่ไทย เหตุผลหยังเจ้าคือต้องเดินมาเฮ็ดงานอยู่ไทย เข้ามาในไทยเฮ็ดงานสำเร็จทุกมื้อนี้น่ะเพราะหยังอืม
อืมก็
มา
คำถามที่แบบบ่เคยมีไผมาถามเนาะ อันนี้ก็แบบหนึ่งเลยก็คือแบบว่าทางครอบครัวน่ะยากจนแล้วบัดนี้เราก็บ่ค่อยว่ามีเงินแบบมาจุนเจือทางครอบครัวแบบนี้นะแบบยากลำบากบัดนี้เอื้อยอ้ายน้องเอื้อยก็บ่มีบ่มีพี่บ่มีมีแต่น้องกับ กับอ่าเราเป็นลูกคนคนโตในครอบครัวพ่อแม่ก็มีลูกอยู่สองคน เป็นลูกสาวเบิทั้งสอง
อ๋อ
แล้วบัดนี้เราก็แบบเป็นเสาหลักในครอบครัวแบบต้องหาแบบเงินแบบมาใช้จ่าย เพื่อจุนเจือครอบครัว
อืม
อีกอย่างทางครอบครัวเราก็บ่มีการแบบค้าขายอิหยัง บ่ได้
เฮ็ดไร่เฮ็ดนากินข้าวว่าซั้นซะเนาะ
ขายก็แค่แบบว่า
ฟังดีๆตรง
แม่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ตามประสาแบบว่าคนบ้านนอกเรานั่นแหละ
เออ
อืม
ก็พอได้กิน
หากเจ้าก็ออก
ครอบครัวไป
เจ้าออกโรงเรียนนี่ตั้งแต่อายุเท่าใด
สิบหกบ่มึง
อ๋อ เรียนตั้งแต่อยู่ ม. สาม ม. สามก็เรียนบ่จบซ้ำ ออกก่อน เพิ่นแบบ
อืม
สิแบบ สิแบบสอบเอาแบบ ใบประกาศประมาณนี้นะ
อืม
ก็บ่ได้สอบเพราะว่าก่อน
เออ ก็เพราะความขัดสนนี่เนาะ เราจึงมาไทยก็ได้
แม่น เพราะความลำบากก็เลยอยาก
อืม
อยากมาไทย
เจ้ามาเฮ็ดงานอยู่ไทยได้จักปีแล้ว
มาเฮ็ดงานอยู่ไทยได้สิบเอ็ดปีนี้แล้ว
โอ
มาตั้งแต่อายุสิบหกอะ
้
ตอนนี้ยี่สิบเจ็ดปี
เออ
อืมแล้วก็ตอนนี้ได้หยังแหน่ที่
มาแรกแรกแม่นเฮ็ดบ้าน
เออ
เออ
มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยหลายปีแล้วได้หยังแหน่
แรกก็แม่น
เออ
สัญญาณบ่ดีเนาะพี่น้อง
แม่นเฮ็ดงานบ้าน
เออ อั่น มาเฮ็ดงานอยู่ อยู่ประเทศไทยได้หลายปีแล้ว ได้หยังแหน่แล้วจากประเทศไทยที่ว่า ส่งเงินกลับบ้านหั้นนะ เออ
ก็หลักหลักเลยก็แม่นส่งเงินให้พ่อแม่ ส่งเงินไปทางบ้าน ก็ตั้งแต่ได้ลงมาเฮ็ดงาน
อันดับสองก็คืออิหยังคือไอดอลของเราก็คือ อันดับสองนางก็คือเรือนเนาะพี่น้องต่อมาก็รถเออ ได้รถเออ ได้เรือนได้รถอันดับแรกๆที่เราอิจฉาก็คือได้เรือนหั้นแหละเนาะพี่น้อง
ได้เรือนได้รถได้ เรือน เรือนหลังใหญ่เนาะ
ผู้หญิงคนเดียวอยู่ตัวคนเดียวได้เรือนหลังบักใหญ่เอออันนี้แหละคือแรงบันดาลใจของเราแต่ละคน
แต่อิจฉา
เออ
อืม กว่าสิได้เรือนหลังนี้ก็บ่แม่นเรื่องง่ายง่ายสิได้มาก็ผ่านหยังมาหลายเราก็แบบอดทนสู้ชีวิตมาหลาย
อืม อืม
ตั้งสิบเอ็ดกว่าสิได้เรือนหลังนี้
แม่น
มาหาเงิน
มันเราต้องอิหยังแหน่เราต้องประหยัดแหน่เออ ประหยัดทนทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพี่น้อง
รู้จักประหยัด รู้จักออม รู้จักเก็บออม รู้จักประหยัด รู้จัก อ่า ใช้ชีวิต
อดทนน่ะ
ประจำวันน่ะ
อืม
ที่ว่าเราบ่จำเป็นเราก็บ่ต้องซื้อแบบนี้นะ
อืม
อืม
อันใดที่แบบเห็นเราก็แบบว่าซื้อ ซื้อส่ำที่ว่าเรามีแรงได้ บ่แม่นว่าเราสิแบบว่ามีหลายซื้อหลายแบบนี้นะ
อืม
ก็บ่ได้
อืม
นี่ก็คืออีกปัจจัยหนึ่งเฮ็ดให้เจ้าสำเร็จเนาะ แบบว่าประหยัดประออมถึงจะได้มาคุมื้อนี้เนาะ
อืม
อย่างเราก็แบบว่าคิดเห็นทางครอบครัวเราแหน่ คิดเห็นพ่อแม่แบบบ้านนี้นะ เพราะว่าชีวิตเราก็กว่าสิผ่านเพียงมาหลายก็ โอ้ ถูกเพิ่นแบบดูถูกดูหยังมาหลาย แบบว่า เออ มึงจนเนาะจั่งซั้นจั่งซี้นะ เคยเว้ามึงได้อยู่บ่ล่ะวะ
เออ เว้าคือเสี่ยวแล้วนะ
ก็เพิ่นเป็นเสี่ยวข้อยเด้อพี่น้องอย่าถือสาเด้อ
เราก็ เออ
อืม
อั่น เราก็แบบผ่านอิหยังมาหลายนะก็แบบเขาเจ้าก็ดูถูกเราประมาณนี้นะว่า เออ เราแบบเราลูกคนจนเราบ่มีนะเพิ่นก็แบบว่า
เออ แม่น
แม่น
เออแบบ จนเด้อจั่งซั้นจั่งซี้บ่แม่นลูกกูหลานกูประมาณนี้นะ เรา
เอื้อยน้อง
เออๆๆ
เรา
ก็บ่ค่อยเอานะ
เราบ่มีคือเออ
เราก็บ่ว่าหยัง
คือเพิ่นเว้าแหละเราบ่มีเขาบอกเขาก็บ่เอิ้นนะเป็นพี่เป็นน้อง พอมีเขาก็เอิ้นเป็นพี่เป็นน้อง
แม่นเรา
เออ มันเรื่องธรรมดา
ก็เลยแบบว่า อั่น
อืม
เราก็เลยแบบคือเก็บอยู่ในใจนะ เราก็แบบเอามาแบบแรงบันดาลใจว่า เออ จักมื้อหนึ่งเราต้องเฮ็ดให้ได้เด้อ ถึงแม้นว่าพ่อแม่เราสิบ่มีหยังให้เราก็ช่างแบบ เพิ่นก็ให้มา
แม่นเธอ
หั้นแหละแต่ขาด เพิ่นก็ยังบ่ได้มีหยังถือออกมานำ
แม่น
เราก็เลยแบบว่า
อืม
เออ ได้เก็บเงินเฮ็ดในสิ่งที่เราอยากได้ เราก็ต้องแบบอดทนสู้
อืม อืม
แรงสู้หลายแบบ ตั้งแต่สิบเอ็ดปีแล้วเราก็กลับบ้านแค่ครั้งเดียวเอง
โอ
แม่น
้
คิดเบิ่ง
เออ ก็คิดตั้งแต่
สู้ส่ำใดล่ะ
แต่เราก้าวขึ้นมาครั้งแรกเนาะเธอ ก็โซ ทนหลายหลายอย่าง ทนหนึ่งเราก็เปลี่ยนงานจักเท่าใดหม้องเออ
อืม
เราเปลี่ยนงานจักเท่าใดหม้องแล้ว เออ อย่างเธอเธอเปลี่ยนงานจักหม้องอะ
แม่น งานก็แบบ บางบ่อนก็ดี บางบ่อนก็บ่ดีก็แล้วแต่ แล้วก็แบบแล้วแต่โชคชะตาของเรา
เออ
เมื่อก่อนเฮ็ดงานบ้าน เฮ็ดงานบ้านแล้วพอแบบมา
น่ะ
มาอยู่แบบหลายปีเนาะ หลายปีไปเราก็แบบเริ่มเบื่องานบ้านแบบนี้นะแบบว่า
เริ่มเบื่องานบ้านอืม
เออ สมมุติว่าเรามาอยู่บ้านซี้นะ เราสิแบบ ไปแบบว่า อั่น ทำมาหากินอิหยังอะไผสิมาจ้างเรา
เฮ็ดอาชีพเออ
กวาดถูบ้าน
แม่น
แม่น แม่นอยู่
แม่นแม่น เธอเว้าก็ถูก
บ้านถูบ้านเราสิมีรายได้จั่งใด เพราะว่าเราเรียนก็บ่ได้จบ
อืม
เราบ่ได้มีความรู้ทางนั้น ต้องไปเฮ็ดแบบว่าอยู่ในราชการคือคนอื่นเขา
แม่นเนาะ
แบบทำมาหากินเราต้องแบบเออ
โอ้
เรามาคิดอีกทีแบบ เออ ต้องหางานที่แบบว่าประกอบอาชีพกับเราได้ดีกว่าแบบนี้นะแบบว่า เออมัน
อืม
เออ
ติดต่อเรา ว่าประกอบอาชีพได้ไปอยู่ไสเราก็แบบอยู่ได้แบบนี้นะ เลี้ยงชีพเจ้าของได้แบบว่า
แม่นเธอคิดก็ถูก อือ ตอนนี้
เลี้ยงตัวเอง
ปัจ
นาง
ได้เลี้ยง
ปัจจุบันนี้เฮ็ดงานหยัง
นางก็ ปัจจุบันนี้นางก็คือเฮ็ดงาน งานหยังเธอ บอกเขาสิเขาจะได้รู้
แม่นตอนนี้เราก็เฮ็ดเสริมสวย อือ เราเราก็ไปเรียนคือกันล่ะ
เออ
เราก็ไปเรียน
นี่
ไปเรียน
ตอนนี้นางก็เฮ็ดงานร้านเสริมสวยเนาะ
เรียนเฮ็ด
จนสิว่าเป็นร้านนางแหล้วโทรไปบ่ได้เห็นแต่นางโผโมโผโมอยู่แต่ในร้านบ่เห็นเจ้านายจักเทื่อช่วงนี้ช่วงโควิดอีกด้วย เออ โทรไปก็เห็นแต่นาง
เพิ่นก็ไว้ใจเราเบิ่งร้าน ดูแลร้านให้ประมาณนี้
เออ เออ ก็เห็นแต่นางนางเฝ้าร้าน
ก็เฮ็ดเล็บ สร้าง สร้าง ต่อคุณตานำที่มีทุกอย่าง
อืม
อืม
ก็เออก็ฝากถึงคนที่เว้าใส่เราว่าเออเราได้เรือนหลังบักใหญ่แล้วประมาณมาเว้าใส่เฮ็ดแบบนั้นเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดงานบ่ดี
ในร้านเนาะ
เออ
ขอบใจหลายหลายคนที่แบบว่าดูถูกข้อยในมื้อนั้น
อืม
จนเฮ็ดให้ข้อยมีแบบทุกสิ่งทุกอย่างในมื้อนี้ก็ขอบคุณคำดูถูกหลายหลาย ขอบใจหลายหลายถึงว่าสิเป็นไผก็ช่างที่ดูถูกข้อยในมื้อนั้นก็เฮ็ดให้เราแบบว่ามีแรงผลักดันตัวเองแบบว่า เออ ถ้าแม่นบ่มีถ้าบ่มีคำดูถูกในมื้อนั้นเราก็สิบ่มีแบบว่าทุกอย่างในมื้อนี้ เพราะว่า
แม่น
มันเป็นแบบ แบบมัน มันบอกบ่ถูกน่ะ เออ มันแบบ
บ่แม่นถ้าถ้าถ้าบ่มีเออ
บอกบ่ถูกกับเจ้าของเนาะ
ถ้าบ่มีคนเว้าใส่เราก็บ่จักสิเฮ็ดไปเพื่อหยังเดะอีหลีเดะความรู้สึกของฉันนะ เออ เขาเจ้าเว้าใส่ก็คือเป็นแรงผลักดัน เออเราต้องเฮ็ดให้ได้เราต้องทำให้ได้ เออ ประมาณนี้นะเธอ เออก็ขอบใจเขาเจ้าเนาะที่ดูถูก
แบบเราสู้แรงเราเป็นผู้หญิงที่แบบ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่สู้สุดสุดและอีกอย่างนะแบบ
แม่น
เราได้มาทุกอย่างด้วยน้ำเหือน้ำแรงเราทุกอย่างเลย แล้วบัดนี้
เออ
พอเรามีทุกคนก็มาเว้าในทางที่แบบว่าในแง่ลบน่ะ
แม่นเว้าเว้าในแง่ลบว่านางบ่ดีเนาะ
คือว่าเออเราไปเฮ็ดงานจั่งซั้นจั่งซี้แบบว่า มาหั้นหาเงินแบบเฮ็ดในทางที่แบบว่าบ่ดีบ่สุจริตประมาณนี้นะ เออ นั่นล่ะ
อืม
เออ
เราก็เลยแบบว่า
ไปนะว่า เออ เห็นผู้หญิงคนหนึ่งต้องสู้ด้วยตัวเองมาฮอด
ผู้หญิงตัวน้อยๆคนหนึ่งเนาะพี่เนาะเออเรียนก็เรียนบ่จบ
เออมันเป็นแบบว่าเออเรากลุ่มแบบ
เออเรียนก็เรียนบ่จบก็ได้เรือนเป็นหลังบักใหญ่เป็นของตัวเองก็คือแรงบันดาลใจของในบรรดาแก๊งหมู่ๆหลายๆคนเนาะเออ
อา
หมู่ข้อยสองคนก็กำลังเดินตามออนก็ก้าวไปแล้วก้าวหนึ่งออนแล้วก็ตั้งขึ้นแล้วก็ยังเหลือแต่ข้อยยังระหงระแหงอยู่
ได้สู้สู้สู้คือ คือเรานี่ล่ะ
เออ แม่น
คนเอา
อืม ฝากถึงหมู่คู่ที่ว่าเข้ามาเฮ็ดเวียกอยู่ไทยแหน่ว่า
บ่มีมื้อใดมื้อหนึ่ง
<coughs> วิธีการสู้เก็บเงินเก็บคำน่ะเฮ็ดจั่งใดแหน่
อ๋อ เก็บเงินเนาะ วิธีการเก็บเงิน เออ อันนี้ก็มีคนแบบถาม ถามมาหลายคนอยู่ว่าเออ
เออเฮ็ดจั่งใดคือได้เรือนเฮ็ดจั่งใดเก็บเงินจั่งใด
เก็บเงินจั่งใด
เออ
เก่ง เออ คือแบบหาเก็บเงินได้จั่งใดแบบเก่งแท้ได้เรือนเป็นหลังแบบ
เออ
เราก็ หนึ่งเลยก็คือแบบว่าประหยัด ประหยัดคือมาแบบอันดับหนึ่งเลยประหยัด สองคือแบบ
อืม
ถ้าเราสิใช้ซื้อหยังคือแบบอันใดที่บ่จำเป็นเราต้องคิดก่อน บ่แม่นว่าคันได้เราสิคันซื้อ
อืม
สามเลยก็แม่นเราอยากได้อิหยังเราก็ต้องวางแผนในชีวิตไว้ เออ เราอยากได้อันนี้เนาะ เราต้องตั้งหลักไว้เลยว่า เออ เราอยากได้อันนี้ มันราคาเท่านี้เท่านี้ เราก็ตั้งไว้ในใจเราเลย เราต้องเอาให้ได้แบบ ต้อง ต้องใส่ใจใน ในการแบบเก็บเงินแบบระมัดระวังแหน่ ก็ต้องมีบัญชีเป็นของเจ้าของเนาะ แบบเงินเก็บต่างหาก ให้พ่อให้แม่ใช้ต่างหาก ของใช้ต่างหาก เงินมันถึงสิอยู่ ถ้าแม่นซั้นถ้าเรารวมกันเบิดเลยทีเดียวน่ะ จั่งใดก็บ่อยู่ ถ้าแม่นออกก็คือออกเบิดเลย
เออ อืม
กี่คำเว้าแหน่
บัดนี้เจ้าก็ได้ดังสมใจเจ้าแล้วเนาะเหลือหยังแหน่ที่ว่าเจ้ายังอยากได้อีก
เออ
แม่นก็ได้ไอ้หลายอย่างแล้วแล้วบัดนี้สิ่งที่อยากได้อยู่ในตอนนี้ก็คือแบบ อยากได้รถอยากได้รถอยากได้รถใหญ่เป็นของเจ้าของเพราะว่าถ้าแม่นว่าอนาคตอะแม่นว่าเราแบบยังแบบสุขภาพดีอยู่ยังแบบมีเหือมีแรงแบบนี้นะเราก็อยากแบบเราอยากเปิดร้าน เปิดร้านเล็บนะเปิดร้าน
อืม
ตอนนี้ได้เพียงอะไรอยู่เฮือนน่ะลืมแล้ว
เล็บร้านผมแบบเป็นของเจ้าของ แบบมีธุรกิจน้อยน้อย
อ๋อ
เพิ่นได้ตอนนี้ก็คือ
แล้วเราก็มีรถขับไปมาแบบไปรับไปไป
ได้รถไถรถจักร
อ่า
เบิ่งร้านแล้วก็มานอนอยู่เรือนแบบนี้นะ
อืม
เพราะว่าตั้งตั้งใจไว้ก็ตั้งเป้าไว้กับเจ้าของว่าต้องเฮ็ดให้ได้ก่อนอายุสิสามสิบประมาณ
เออ
แต่บัดนี้มันมาเจอโควิดบ่รู้ว่าสิได้หรือบ่
เออ
มันรายได้ก็เลยแบบว่า หายไปเลย
มันหลอกบาดเดียวลงแล้ว
เออ ตอน
ได้บ่ถึงบาท
ตอนที่ผ่านมาน่ะก็คือว่ารถไถรถมอไซค์น่ะ เจ้าได้เบิดแล้วแม่นบ่
รถไถรถมอเตอร์ไซค์สวนยาง
แม่นที่ผ่านมาก็คือแบบได้รถได้รถในครอบครัวให้พ่อได้รถไถให้พ่อได้มอไซค์ให้น้องแล้วก็ได้
สวนยาง
แล้วก็สวนยาง
เรือนแล้วก็เฮ็ดสวนยางให้เพิ่นเพิ่นอยากได้สวนยางซี้นะก็คือได้ในสิ่งที่แบบว่าที่เราคาดไว้มาแล้วก็ได้แล้ว
สวน สวน เออ เออ
แต่สิ่งยิ่งใหญ่เลยคือแบบนั่นแหละเป้าหมายอันเดียวอยู่ก็คือรถตอนนี้อยากได้แรง
สวน
เออ ยังแบบโอ้ความฝันเนาะคนเรามันบ่สิ้นสุดจักเทื่อมีอันนี้ก็อยากได้อันนั้นมีอันนั้นอยากได้อันนี้แต่เราก็ค่อยค่อยสร้างหา
แม่น แต่ว่าอย่างน้อยก็ยังว่านะได้หาได้ด้วยตัวเองหั้นนะ มันก็ภูมิใจตรงนี้แหละ
เราก็เราก็หาด้วยเจ้าของเนาะหาด้วยตัวเอง มันถึงสิภูมิใจถ้าแม่นว่าเราได้มาจากคนอื่น หรือคนอื่นมาแบบนี้เราก็บ่ค่อยภูมิใจปานใด
อ่า
ถ้าได้มาแบบมีเงินบ่ดีบ่บ่สุจริตแบบนี้นะมันก็บ่ภูมิใจถ้าเราหาแบบด้วยเหือด้วยแรงเราก็สิภูมิใจเบิดทุกบาททุกสตางค์แบบนี้นะก็สิภูมิใจ
อืม โอเคเนาะเฮ้ย
ก็สต็อปไว้ก่อน
โอเคเนาะพี่น้องเนาะกลับลาพี่น้องแหน่
ค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่เด้อสบายดี
เออจะมีสองอยู่บ่
ฝากซ่องในเฮ็ดอยู่บ่ซ่องนะ
อ่าจักชื่อว่าจั่งใดสองก็ลืมแล้ว
เอ้า
เพิ่นเฮ็ดซ่องอยู่พี่น้องแต่เพิ่นน่ะเพราะว่าเพอเวอเดี๋ยวเดี๋ยวสิขึ้นให้เบิ่งจักหน่อยสิเฮ็ดอีกหรือบ่
อ่ะเดี๋ยวขึ้นให้เบิ่งเนาะเออเดี๋ยว โอเค
เพราะว่านางก็บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดเนาะ
ตามน้อยเดียวเอง ไปติดตามในเด้อฝากติดตามในเด้อ FC ทุกท่าน
เออเดี๋ยวสิขึ้นให้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันไล่มึงหนี้แหละมึงขาม
มามามา ฮะอ่า คลิปนี้เฮาก็มีหยังหลายเนาะพี่น้อง
เนาะ
อ่ะฟังก่อนก็ได้
ฮะ
นี่ก็เป็น
นี่ก็คือการสัมภาษณ์หมู่ของนัดเนาะตั้งแต่อั่นขึ้นมาพร้อมกันน่ะ แต่นางก็ได้เรือนได้ทุกๆอย่าง ส่วนนัดก็คือว่าแหละมีครอบครัวนัดก็
มันก็เลยไปตก
ล่มระเหงระห่างไปเลยเออนัดก็เลยบ่ได้เรือนเป็นของตัวเอง เออ
อืม
นายก็ยังระหงระเหงอยู่เนาะพี่น้องเนาะส่วนเพิ่นน่ะตั้งหลักเป็นของเพิ่นเพิ่นก็เลยได้แบบเออเป็นเรือนเป็นซานเป็นจีวรสิ่งใดที่เพิ่นอยากได้เพิ่นก็ได้
คือ
สิ่งใดที่เพิ่นคาดไว้เพิ่นได้เบิด อืม แล้วก็เพิ่นก็สมคำหมิ่นประมาทคนข้างบ้าน หรือว่าคนในบ้านที่ดูถูกเออ
คนที่ว่ามักแบบว่า
ที่มักดูถูกคนอื่นที่แบบแนมแนมขามเราเวลาเราบ่มีหยังเพิ่นก็บ่เอิ้นว่าญาติ เวลาเรามีเพิ่นจะเอิ้นว่าญาติหรือว่าพี่น้องเนาะอันนี้ก็ก็ขอมุกขอบใจข้างๆอ้อมโตเพิ่นทุกคนที่เฮ็ดให้เพิ่นมีได้ทุกมื้อนี้เนาะเพิ่นจนมีบ้านมีเรือนหลังบักใหญ่เออ แล้วก็เป็นหมู่ที่ เออ ที่เว้าได้ที่ด่าได้ เพราะว่าหมู่เรียนมานำกันเนาะเว้ากับคนอื่นเราก็อาจสิเว้ายากแต่ว่ากับคนนี้เราก็ใส่กันเต็มที่รู้จักกันมาแต่น้อยน้อยนะพี่น้องเออ
อา
ก็ประมาณนี้อะเนาะนางได้เบิดทุกอย่างเดี๋ยวสิเอาลง
อะ เออ คลิปนี้เราก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ กราบสบายดีขอบคุณที่เข้ามารับฟังเด้อ
ฝากไว้ดี
เรื่องราวเล็กน้อยน้อยของคนอีกคนหนึ่ง
ได้อีบ่
มุมหนึ่งเนาะ กราบสบายดี อย่าลืมกดติดตามเด้อ
กดไลก์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ